บ่เขาจับปืนตอนกำลังนายน้องเนี่ยบางเน่งนี่ผ่านแล้วเนี่ยหลายนะตอน
กินก๋วยจั๊บ
เข้าไปเบิดทหารบาง หนึ่ง บางกรสิเลือกตั้ง ทหารตรวจไปหมดนะ อ่ะ
อืม
มีหลายหลาย
ท้ายอีกล่ะ
มามา
ใช่ครับใช่
เอ้าถึกกับบ่หอดถึกมาพี่ก่อนเด้อ
แท้ทั่วสุดบ่
เออ
ต่อให้ต่อให้
ไม่ปรุงแล้วยังไงออก
แล้วพักไหน อือหือ
เล็กน้อย
ดูดิ มันมีกลัวกันมากเลยเว้ย
เจ้าเห็นหอมใช่ไหม
ตัวข้ามใหญ่ปวดบ่
เขาพกไว้อยู่นี่
อืม
นี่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 
จะเหมือนแต่ว่า
เดี๋ยวยัง จะซอยเดี๋ยวสีถ้วย เดี๋ยวจะสวยก็ละ ยัง ยังอะไรยังไงคนทำ
สองครับ
อ้าว
พอแล้ว
มาม่าของไผ
ไม่ค่อย
เดี๋ยวก็บอกคุณตา
อ้าว อ้าว
อืม
เป็นเหยียบขอบคุณครับ อ๋อพัดลมบ่มาเป่า
เดี๋ยว
เอาพัดลมมาเป่าเขาหน่อย
บอกลาบ่ค่อยนั่งบอก
บ่ยากนั่งแกะกันเลย
อ๋อ
เก้าอี้ต้นยืมเด้อสองตัว
บ่มีนั่นเด้มีอยู่
เออ
มีได้หรอ
เอาไปสูง ตึก
เอามาให้แน่เอามาให้แน่
เอ้ยบ่กิน
ไม่ยากไม่ยาก
อืม
แล้วผมไปเอาเองเลยครับ
ลูกสูงเด้อยับก็เป็นหนังสือขาแม่เด้อ
นี่ดิทั้งคือค่ะ
อย่างข้ามึงหักกู
เฮ้ยหอยเบากันด้วย
อืมอืม
อืมเผ็ดดีดี
เอาเอา
เอาเสียบ
อืม แล้วเราตับมั้ง เสียวะ
จับหนึ่ง โอ้โหเลือด
อืมเฮ้ยบอกหน่อยโทษด้วย
โอ้ไปเอามาหรอวะ
ว้าวขวดใหญ่เลย โง่เท่านั้น
สร้างกับว่าเฮ็ดบ่แล้วเงินเด้อ บ่จักเราว่าเบียร์เต็มหน้าเลย
อัดฉีดเต็มที่
อืม
สร้างได้พี่ในนัดรถในนัด
สร้างหลวง หลวง
อ๋อ
น้ำคือดี
ที่พังบ่ห่อนบ่สองสั่นสามสั่น
อืม น้ำบ่เย็น
เอามาใส่เย็นบ่นี่
ตัวนี้มันเย็น
เออตอนนี้เย็นตอนนั้นบ่เย็นแม่สิใส่สองติ๊กติ๊กบ่เย็นถ้าติ๊กเย็น
บ่ ตัวนั้นบ่เย็น ขอกินพริกติ๊กดิสัน
ผู้ลางคนก็บ่กินบ่เอามาใส่ในเฮาใส่เลย
โอ้ ย
ผู้ลางคนก็บ่กินเย็น
มันห่อนเสียงเย็นเย็นนะ
แต่เพิ่นบ่สังเกต
มีเพื่อนก็ตามใจลูกค้าดีดีนะ เอามาใส่นะ บ่แพงดอกน้ำแข็งนะเพราะรถน้ำแข็งเพื่อนที่ เบิดจะสั่งใหม่อะไร เดี๋ยวเงินเดี๋ยวเราก็คือ120
ก็เข้าไปบ้านไป เขาถามเงิน
ฮะ อร่อยเดียวที่กินก๋วยจั๊บอยู่ เขาคือ ห้องผู้ใดเนี่ยมาใหม่โอ้กินตำบักหุ่งทุกคนเลยไปกิน
ถึงบ่ละหนู
เออ
100เดียวอ่ะ100เดียว
ตามพ่อข่อยบ่เนาะ เนาะที่นี่ก็
มันมีซีโบกคุณเด่น
ใช่อยู่
เออน้ำตาลย่างครับ มันมาหวานใส่ด้วย
บ่ต้องห่วง
ได้หลายๆมันกินผักหวานนี่แบบเปรี้ยวโตมาก
เดี๋ยวพัดลมก็ได้ไหมพัดลมหน่อย ได้อยู่บ่
อืม
ว่ามันห่อนไปได้หน่อยบ่ไหว
ตอนนี้ยังก่อน
ยายเพิ่น
เขาพยายามถาม
พริกเผ็ดปะ
เบอร์หวาน
แต่เปอร์เซ็นต์ตาลนี่สิเผ็ดเผ็ด
โอ้ทำเขาจำเลย
ก็มาเผ็ดเด้ ก็เลยใส่น้ำตาล ตัวพริกมันหวานก็สิบ่ใส่
มาน้ำตาลมาให้อีกนะ
พ่อว่าดิ
เป็นใจผู้เดียวก็บ่ได้เนี่ย
ไม่ใช่น้ำตาลเนี่ย
บ่ใส่เลย ครับ มีซีบู มีซีบูคุณวะ
เอาให้เบิดเอาให้เบิดน้ำตาล
นี่ใส่ได้ทางเดียว
เอ้ามันจะมีหลายรสเนาะ
โอ้ย
คุยกับไผก็ผิงเงิน